สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับซีรีส์ Zombicide Night of the Living Dead นะครับ วันนี้เราจะมา paint ตัวละครไหนกันดี เอาตัวละครนี้ก็แล้วกัน ทอมมี่ คนดีสีอีสาน ไม่ใช่ คนดีที่มีแสง มีไฟในตัวเอง เผาวอดวายไปหมด โอเค ก่อนอื่นเลย ก็เตรียมสีก่อนนะครับ ผมซีรีส์นี้เนี่ยผมจะรองพื้นเป็นสีขาวทั้งหมดนะ สังเกตเห็นได้ว่าก่อนอื่นเลย ผมจะลงสีแดงลงไปก่อน เพื่อที่จะเห็นนะครับว่า miniature ของเราเนี่ยมีรายละเอียดแสดงสีหน้าอารมณ์ยังไงนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทาสีเนื้อลงไปเช่นเดิมครับ สีเนื้อที่ผมใช้ก็เป็นของ Citadel ไม่หมดสักทีนะฮะ <laughs> อยากจะให้หมดไวๆก็ไม่หมดสักที หลังจากนั้นผมก็จะทำลูกตาแล้วก็รวมถึงคิ้วไปด้วยเลย ลูกตาผมจะใช้สีฟ้านะครับ จิ้มลงไปแบบนี้ ส่วนคิ้วเนี่ยผมจะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะฮะ หลังจากที่เราจิ้มจิ้มลูกตาไปแล้ว เราก็จะใช้สีเนื้อที่เราทาไปครั้งแรกนั่นน่ะทำให้สีมันอ่อนๆนะครับ สีมีแต่น้ำแทบจะละลาย แทบจะนี่ไปเลยก็คือหยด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 ลงไปตามใบหน้านะครับ แบบนี้ค่อยๆทาไปเรื่อยหยดไปเรื่อยเปิดออกมาข้างนอกก็ไม่เป็นไร ทาตามแขนตามขาส่วนต่างๆบ้างก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรก็ทำไปพร้อมๆกันทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ทำไปทีเดียวเลย ทำขั้นตอนนี้ก็ทำทั้ง2ตัว มันจะได้เหมือนๆกันนะครับ เนี่ยก็จะเป็น2ตัวไปในทีเดียวเลย เพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยเขาจะมีทั้งร่าง โรมิโลแล้วก็ร่าง Zombicide นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะทำ สีผมนะฮะโดยการใช้สีน้ำตาล ทาลงไปก่อน น้ำตาลอ่อนเลยนะ ผสมน้ำบางๆแล้วค่อยๆหยดลงไป จะสังเกตเห็นนะครับว่าผมจะไม่ค่อยทาเนี่ยผมจะแต้มๆแล้ว ตวัดให้มันไหลไปตามร่องนะครับแล้วสีเนี่ยมันจะย้อมสีขาวไปในตัวนะฮะ ของมันเองเลยมันเหมือนสีขาวที่เปื้อนนะฮะ มันก็จะตัดเส้นไปในตัว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการย้อมสีให้มันเข้มขึ้นนะครับมันจะออกน้ำตาลทองเลยทีเดียวนะฮะ น้ำตาลทองเลยคืออยากให้สีมันทองมากแค่ไหนก็เอาน้ำตาลอ่อนผสมกับสีขาวเข้าไปนะฮะ แล้วก็ ล้างหรือว่าย้อมด้วยสีน้ำตาลอีกทีหนึ่งผสมน้ำให้เจือจาง แล้วก็หยดลงไป แบบเดิมมันจะไหลเปื้อนส่วนไหน ก็ไม่เป็นไรครับทำไปได้เลย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับถ้ามันเปอะก็ดูดออกนั่นเองนะฮะ หลังจากย้อมมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ผลที่พอใจ เราก็จะใช้สีชมพูอ่อนออกขาวเลยดีกว่า มาทำการไฮไลท์ บริเวณใบหน้าของเขานะครับตามโหนกแก้มหน้าผาก คางอะไรอย่างเงี้ย ไฮไลท์เข้าไปก็อาจจะไม่โฟกัสนะครับก็ต้องขอโทษด้วย ถ้าลองตรงไหนเข้าไม่ถึงก็มาจิ้มฟันนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีพู่กันดีๆไม่มีพู่กันที่ปลายแหลมๆหรืออมน้ำได้ดี ไม้จิ้มฟันตอบสนองที่สุดแล้วฮะผมก็แทบจะไม่ได้ใช้พู่กันอะไรดีมากมายซื้อจาก Lazada Shopee ก็ประมาณ40 บาทเนี่ยครับได้มาไม่รู้กี่อันเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้สีชมพู สีกุหลาบเลยนะฮะชมพูกุหลาบเลยมาผสมกับสีแดงอ่อนหน่อยๆนึงให้เปรียบเสมือนเป็นริมฝีปากของเรานั่นเอง คือถ้าใครมีพู่กันดีๆเนี่ยนะ ตรงกลางก็อาจจะทำเป็นสีชมพูนะครับตรงปลายๆก็ไฮไลท์ด้วยสีแดงมันก็จะเป็นเหมือนริมฝีปากขนน้ำตาลแดงน้ำตาลแดงน้ำตาลแดงอะไรเงี้ยดำๆก็ ไฮไลท์เข้าไปได้ ถ้าไม่มีอย่างผมนะก็ไม้จิ้มฟันอีกแล้วจิ้มมันเข้าไป จิ้มเข้าปากไปเลยนะทอมมี่ หรือถ้าเพื่อนมีพู่กันปลายแหลมดีๆสักอันหนึ่งก็จุ่ม นิดหน่อย แล้วก็แตะลงไป ที่ปากนะครับบริเวณปากถ้ามันเกินก็เอาสีเนื้อเดิมตอนแรกเนี่ย มาแต้มลงไปได้เลยไม่มีปัญหานะครับ เก็บงานได้เรื่อยๆ เราก็กลับมาย้อมสีผมอีกสักรอบหนึ่งหยดหยดไปอีกสักหน่อยหนึ่งโดยใช้สีน้ำตาลเหมือนเดิม ย้อมอีกสักรอบสองรอบนะครับ จนกว่าจะได้สีที่พอใจ ถ้าสีมันเกินก็ดูดออก จากนั้นเราจะใช้สีแดง ผสมออกชมพูนิดๆนะ หยดเข้าไปบริเวณ ร่องตา โหนกแก้ม หน้าผากบ้างอะไรแบบนี้ สีหน้าจะได้ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาทำสีเสื้อกัน ในที่นี้ผมก็จะใช้สีเดียวกับที่ทำลูกตานะฮะ มาใช้ทาเป็นสีพื้นก่อน แล้วผมก็จะใช้สีที่มันเข้มขึ้นนะครับ ออกม่วงๆฟ้าๆ เป็น layer อีกหนึ่งชั้นเข้าไปนะครับ ตัวคบเพลิงอ่ะ ตัวที่ถือคบเพลิง ผมจะทา แบบว่า ข้างหลังเนี่ยจะเข้มนะครับ ข้างหลังก็จะทาแค่ เบสอย่างเดียวก็คือสีฟ้าอ่อนน่ะ จะไม่ทาออกฟ้าม่วงลงไปบริเวณช่วงที่มีแสงกระทบนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ของคบเพลิงด้วย เห็นไหม แต่ว่าครั้งแรกเลยเนี่ย เราก็จะทาสีฟ้าไปให้ทั่วก่อน ทั้งสองตัวเลยนะ หลังจากที่เราได้เสื้อแล้วนะ เราก็จะมาทำกางเกง พ่อหนุ่มไฟแรงสูงนะ เผาทุกอย่าง ก็ต้องใส่กางเกงยีนออกเทาๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยหรือเปล่า อ่ะโอเค ผมก็ใช้สีเทา ทาลงไป ที่บริเวณกางเกง จริงๆทาบางๆ ใช้สีขาวกับสีเทาแบบนี้ก็เป็นกางเกงได้แล้ว แต่ผมอยากจะได้เป็นกางเกงยีนออกเทาๆน้ำเงินไง ก็ ทาลงไปนะครับ ให้ทั่วก่อน หลังจากทาทั่วแล้วนะสองตัว เราก็จะกลับมาทำสีเสื้อก่อนนะครับ เพราะว่ากางเกงเนี่ย ต้องรอมันแห้งนะ เราอย่าเพิ่ง ไปทำอะไรมัน ก็ปล่อยให้มันสีเซ็ตตัวก่อน ในระหว่างที่รอสีเซ็ตตัวเนี่ยเรากลับมาทำส่วนเสื้อนะครับ จะทำสลับกันไปมาแบบนี้แหละ เวลาทาสีโมเดลที่มันเล็กๆ แล้วใช้สีแบบเปียกๆนะ ต้อง ละตรงนั้นทีนึง แล้วก็มาทำตรงนี้ทีนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะย้อมสี ที่มันออกม่วงๆฟ้าๆลงไปก่อนนะ โดยการที่ผมจะทาบริเวณแค่ ให้เหมือนเป็น ที่ไม่ได้ถูกแสงกระทบมันก็จะมืดใช่ไหมเหมือนมีเงาอ่ะ ก็ด้านหลังแล้วก็ย้อมไปเลย ทาไปเลยทั้งตัวนะครับ จนทั่วเลย ทั้งสองตัว แล้วก็ถึงเวลาพระเอกของเราแล้ว สีน้ำเงินนะครับ Night Blue เช่นเดิมฮะ เราก็จะผสมอัตราน้ำเยอะๆ ที่ละลายน้ำแบบ เจือจางมากๆเลย เราก็จะทาไปที่กางเกงยีน กางเกงสีเทานะครับ แบบนี้ ทาขึ้นลงขึ้นลง ไปเรื่อยๆแบบนี้ เหมือนเป็นการย้อมนะครับ ย้อมให้สีมันเปลี่ยนเฉดไปในตัว ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ สัก 2-3 รอบหรือ 4-5 รอบเลย แล้วแต่ว่าเพื่อนจะผสมได้เจือจางแค่ไหนนะครับ โอเค เมื่อเราได้ส่วนที่ต้องการแล้วต่อไปผมก็จะใช้สีน้ำตาลออกแดงไม้โอ๊กนะ ทาบริเวณเครื่องหนังที่เป็นเข็มขัดสายนาฬิกา รวมไปถึงด้ามมีดด้วยนะ ผมก็จะใช้สีนี้แหละ แล้วก็ไปย้อมสีเอาทีหลัง เปลี่ยนเฉดเอา แล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจินตนาการเลย อาจจะเป็นสีดำ เข็มขัดสีดำ เข็มขัดสีเหลืองอ่อน ยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อน เอาละเมื่อสีกางเกงยีนเริ่มเซ็ตตัวเริ่มแห้งแล้ว เราก็จะใช้สี เทาออกฟ้าฟ้า มาไฮไลท์นะครับ บริเวณในส่วนที่ เป็นกางเกงยีน ที่ต้องไฮไลท์แบบนี้ เพราะว่า กางเกงยีนเนี่ย เวลาใส่ไปนานๆแล้วมันจะออกขาวๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วตัวที่เป็นคบเพลิงเนี่ยก็ต้องยิ่งไฮไลท์เป็นพิเศษเลย เพราะว่า เขาจะมีเอฟเฟกต์ เขาจะมีแสงมากระทบนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาย้อมในส่วนที่ ขากางเกงด้านหลังด้านข้อพับต่างๆที่ว่า ไม่ใช่ไฮไลท์คือทำ shadow นะครับ เพิ่มสีเข้าไปให้มันตัดกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะให้มันดูเหมือนเป็นกางเกงยีนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็คือจะย้อมอีกหนึ่งครั้งเป็นการปิดงานและให้สีเนี่ย ตอนที่เราตัดเส้นสีเทาฟ้าเนี่ยมันกลืนกันด้วยเป็นการไล่สีนะครับ และอย่าลืมส่วนที่เป็นกระเป๋านะ ไฮไลท์สักนิดหน่อย เพื่อให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้สีฟ้า ผสมกับเทาอ่อน ไฮไลท์ลงไปให้มันดูสว่างแล้วเดี๋ยวค่อยตัดเส้นด้วยสีเทาฟ้าอีกทีนึงนะ ประมาณนั้น มันจะได้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละก็ได้เวลาทำคบเพลิงกันแล้ว เพื่อนๆอาจจะ มีสีเหลืองฟลูออเรสเซนต์อะไรแบบนี้มาทาเพื่อให้มันดู ออกเป็นเรืองแสง จริงๆแล้ว มันแทบจะไม่ได้มีประโยชน์เลยนี่ผมจะใช้สีเหลืองนะครับของ Citadel ก็คือ Moon Yellow เนี่ย ผสม กับสีส้ม แต่ที่เนี่ย ผมจะไม่ผสมนะฮะ จะทาไปเลยเพียวๆแล้วก็จะทาสีส้ม ซ้ำลงไปเลย แต่ว่าไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยมันผสมกัน ไปในตัว ไล่เฉดไปในตัวเลย จะทาสีเหลืองเข้าไปก่อนแบบนี้ ต่อไปเนี่ยเราจะใช้ออกสีส้มน้ำตาลนิดนึงนะ มา ไล่สีเลยนะ เพราะว่าไฟเนี่ยจริงๆมันจะเป็นเหลือง แล้วก็ น้ำตาลอ่อนๆนิดนึงนะ จริงๆมันคือส้มเลยอะแบบเนี้ยเราก็ ไล่ขึ้นไปเลยครับ จากล่างขึ้นบน ค่อยๆค่อยๆแบบเกลี่ยสีขึ้นไป แล้วเราจะไปย้ำ ข้างบนอีกทีหนึ่งนะ ให้สีเนี่ยมัน แบบ มันเปลี่ยนเฉดของมันเองนะฮะ แบบเนี้ยไปเรื่อยนะครับ จนกว่าข้างบนเนี่ยมันจะ ออกเข้มๆน้ำตาลส้มๆนะฮะ แบบนี้ หยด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 ลงไป เราก็พักสักนิดนึงก่อน หลังจากนั้นไปทำตัวขาโต๊ะนะครับ ก็ขาโต๊ะก็คือคบเพลิงที่เขาถือนั่นแหละ ทำสีขาโต๊ะก็ใช้น้ำตาลแดง เข้มนะ ทาแบบเข้มๆลงไปเลย บริเวณที่เขาถือนะฮะ ทาย้ำลงไปในบริเวณที่เราทาเป็นสีไฟด้วย สักนิดหนึ่ง ทาแบบบางๆแล้วนะ มันจะได้ดูสีมันกลมกลืนเหมือนกับว่า ตัว ขาโต๊ะนั้นกำลังไหม้ด้วย หลังจากนั้นผมจะใช้สีส้มนะฮะ สีส้มแบบผสมสีแดงแล้ว มาแต้มๆบริเวณส่วนที่เป็นปลายยอด อาจจะสังเกตดีๆนะว่าไฟเนี่ยมันจะมีปลายยอดใช่ไหม ยอดของเปลวไฟก็ลองแต้มๆตรงส่วนตรงนั้นไปก่อนนะ ให้เราเห็นว่าเราจะ เริ่มตรงไหนอะไรยังไง หลังจากนั้นก็เกลี่ยสีส้มลงไป แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวสีมันจะอมกันเอง และเราจะปิดท้าย ด้วย dry brush สีแดง dry brush นะครับ ก็คือเอาสีจุ่มสีแดงแห้งๆ แล้วก็มาตวัดตวัดตวัด แล้วก็หยดสีเหลืองลงไปให้มันไหลตามร่องอีกทีหนึ่ง แค่นั้นเป็นอันจบแล้ว กับการทำเปลวไฟนะฮะ อาจจะเน้นสีเหลืองนะครับ สีส้มน้อยหน่อยก็ได้ หรือเพื่อนๆอยากจะ เน้นสีแดงแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่เพื่อนจะ ชอบนะครับ ชอบสีเหลืองมากกว่าสีส้มก็ได้ ชอบสีส้มมากกว่าสีแดงก็ไม่มีปัญหาครับ เปลวไฟ ใช้ได้ทั้งนั้น ต่อไปเราจะมาทำแสงกระทบ วัตถุนั่นเอง แสงกระทบวัตถุเนี่ยมันจะออกเป็นส้มๆนะฮะ ส้มๆ แล้วก็ค่อยไล่ไป เป็นสี เหลืองนะครับ จริงๆอ่ะมันจะต้องทำชาโดว์ด้วย ก็คือผมถ้าผมทำนะผมก็จะใช้สีม่วงอ่อนทาลงไปนะครับ แต่ทีนี้เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ เราก็แค่ใช้ เอาสีส้มผสมกับสีเหลืองเนี่ย ทาลงไป แต่เน้นสีส้มก่อน เอ้ย เน้นสีเหลืองก่อนนะ ทาลงไปก่อน แล้วเราก็ใช้สีส้มไล่อีกทีหนึ่ง มันจะได้ดูเหมือนแสงกระทบ วัตถุ มากยิ่งขึ้นนะฮะ ถือคบเพลิงยังไงก็ต้องมีแสงกระทบอยู่แล้วล่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสีส้มมากกว่าสีเหลือง เพื่อนๆก็ใส่สีเหลือง อ่อนลงไป ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ที่คบเพลิง พอเราได้ละ เราก็ทาบริเวณส่วนที่คิดว่าแสงมันน่าจะกระทบนะ ทาลงไปใช้สีเหลือง จากนั้นก็เกลี่ยด้วย สีส้มนะครับ ผสมอ่อนๆอย่างนี้ ส้มผสมกับเหลืองจิ้มหน่อยๆ แล้วก็ย้ายไปผสมอีกที่หนึ่ง แล้วก็ทาไปนะครับ บริเวณ ส่วนที่ ต้องการ แสงคบเพลิงนะฮะมันจะ ไหวไปมา มันจะ ส้มบ้างเหลืองบ้างบริเวณ ลำตัว มันจะไม่เหมือนสปอตไลท์หรือไฟที่ฉายใส่ลงไป มันจะสม่ำเสมอ หลังจากนั้นเราจะมาเก็บงานกันด้วยสีเผือกนะครับ สีขาวชมพู มาไฮไลท์บริเวณกล้ามเนื้อ ส่วนที่ปูดโปนออกมา ของเขานั่นเอง ค่อยๆทาไปนิดๆนิดๆนะครับ มันก็จะเป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆของกล้ามเนื้อ สำหรับชายผิวขาว จากนั้นเราจะตบท้ายเลย ท้ายที่สุดเลยด้วยสีแดง ผสมบางๆ แล้วก็หยดลงไปนะครับ ตามกล้ามเนื้อต่างๆ สีแดงเนี่ยจะช่วย ตัดเส้นแล้วก็ทำให้สีดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เป็นมหัศจรรย์ของสีแดงจริงๆนะครับ